สวัสดีครับทุกคนผมเต้ยเองนะครับในวันนี้ครับทุกคนเต้ยเองก็ได้มาอยู่กันในเกม Super sus นะครับทุกคนก็หลังจาก EP ที่แล้วเต้ยเองก็ได้ลองเล่นนะครับทุกคนและปรากฏว่าค่อนข้างที่จะสนุกอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าต้องมี EP 2 แน่นอน แต่ EP นี้ตัวเองก็มาคนเดียวก่อนนะครับทุกคนไว้ EP หน้าตัวเองก็จะลากเพื่อนมาด้วยนะครับทุกคนภาพในเกมที่ทุกคนเห็นมันก็อาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับทุกคนเพราะเนื่องจากว่าคอมของเต้ยมันกากและตัวเองก็ต้องไปปรับตั้งค่าให้มันแบบต่ำๆนะครับทุกคนคอมมันก็จะกากนิดนึงยังไงก็ขอให้คลิปนี้นะครับทุกคนมีคนดูเยอะๆตัวเองก็จะได้เอาตังค์นั้นไปพัฒนาคอมให้มันดีขึ้นไปทุกคนไปเริ่มเล่นกัน กดตรงนี้ตรงบทบาทแล้วก็ เต้ยทินต้าเริ่มเล่น กำลังจับคู่อยู่นะครับทุกคน เราเองก็ต้องรอนะครับทุกคนว่าจะมีคนมาจับคู่กับเราหรือว่าจะมีคนชวนเราเข้าไปเล่นในห้องหรือเปล่านะครับทุกคน เฮ้ยได้แล้วไปทุกคนไปเล่นกัน ชอบตรงที่มันมีอเมชั่นด้วยว่ะ อันนี้เปิดไมค์อยู่เปล่า โอเค ปิดไมค์อยู่ แต่งตัวได้ปะ อยากเป็นสีขาว ไม่ได้ว่ะช่างมัน ผู้เล่นดาวเด่นใครอ่ะ เข้าสู่โหมดเงียบ เราเองต้องเงียบ จะได้เป็นอะไรหรือเปล่า ได้เป็นอะไรที่มันตึงๆไหม
คุณวิ่งหนีไปได้นะ
หมอผี หมอปลาต้องมาแล้ว เท่สุดๆอ๋อ หมอผีหนึ่งคน แฟลตแบงหนึ่งคน แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นนายอำเภอหมอฮันเตอร์ลูกเรือ โอเค เฮ้ย เราต้องไปจัดการตรงนั้นก่อน เราต้องเดินตามลูกศรครับว่ามันมีอะไรให้แก้ไขปัญหาหรือเปล่า ไม่ต้องมีแหละ รหัสผ่าน เลอเลอเลอ ช่วยยานได้ โอเค คงไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะ งั้นจะเดินเล่นพลางๆดูว่าจะมีอะไรให้เราสังเกตบ้าง แล้วก็มาดูกันว่าใครเป็นฆาตกร ทำไมเขาเดินตามเรามาแปลกๆอะทุกคน โอเค เขาหายไปแล้ว เอ้า มีคนกดประชุมอ่ะ ไม่พบศพ แล้วใครเป็นนะทีนี้ ต้องพูดคุยกันสักหน่อยแล้ว มาดูกันว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้ถูกโหวตนะครับทุกคน แล้วสีไหนกันแน่ที่เป็น เราเองก็ไม่รู้อะทุกคน เราก็ไปตามลูกศรที่มันมีปัญหาให้เราไปแก้ครับทุกคน ตัวเองก็แก้แล้วก็ตัวเองก็เดินเล่นต้องโหวตแล้วไหมเนี่ย คนไหนเดียสีเขียวแล้วกัน ขอโทษนะครับ สีเขียว ผมขอโทษ ใครถูกเตะไหม ไม่มีใครถูกโหวตออก โอเค ไม่มีใครถูกโหวตออก เพราะฉะนั้นต่อไปเราเองก็ต้องมาจับตาดูกันนะครับทุกคนว่าใครเนี่ยเป็นกันแน่ หลังจาก EP ที่แล้วตัวเองก็ได้เป็นที่สามารถฆ่าได้นะครับทุกคนเป็นนินจาใช่ และเต้ยเองก็ไม่รอด เพราะว่ามีตัวละครหญิงที่สีชมพูนะครับทุกคนเขามาเห็นพอดี และทุกคนก็เลยโหวตแต่เต้ย แต่เต้ยเองก็ไม่ได้โกรธอะไรเพราะเต้ยเองก็เล่นกากจริงๆ เดี๋ยวนะ เป็นหมอผี งั้นก็แสดงว่า เฮ้ย เราอย่าเลือกฆ่า เอาเฮ้ย สีส้ม สีส้มเป็นสีส้มเฮ้ยสีส้มสีส้ม สีส้ม สีส้มใช่สีส้มเป็นเราต้องโหวตสีส้มอ่ะทุกคนฆ่าเอง report เองใช่ฆ่าเอง report เองใช่
แน่ใจที่หมอ
เห็ นป่าต่อหน้าเลยเห็นป่าต่อหน้าเลยนะสีส้ม สีส้มครับสีส้มเมนูกันซิว่าจะมีเอาทำไมถึงต้องโหวตเราด้วยเจอศพที่ไหนไม่รู้ครับแต่ตัวสีชมพูตายจะมีใครถูกโหวตออกไหม สีส้มไหม หรือว่าไม่มี ไม่มีใครถูกโหวตออก เราเองก็สามารถฆ่าได้นี่แต่เราไม่เอาดีกว่าหรือว่าจะเอาดีว่าห้องพยาบาลเดี๋ยว ถ้าเราเข้าท่อได้แสดงว่าเราก็สามารถจัดการได้ดี แต่ไม่เอาดีกว่าถ้าเราจะกดฆ่าหรือโจมตีแล้วก็กดปุ่ม F หรือไม่ก็ E อย่างนั้นเหรอมีคนให้เราปาดหรือเปล่า ไม่มีนะเฮ้ยสีม่วง ม่วงไปไหนม่วง เอ้ยเราต้องเล่นตีเนียไปก่อน เราต้องเนียนๆไปก่อน เดี๋ยวมาฝั่งนี้กันเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราอันนั้นเดี๋ยวเขาจะสงสัยว่าเราเป็นฆาตกรจริงๆก็ใช่นั่นแหละ สีส้มเดินมาเมื่อกี้เห็นนะเราเองก็เป็นฆาตกรด้วยหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะไม่ ถ้าหาเข้าท่อได้แสดงว่าก็คงใช่แหละแต่เราขอไม่เปิดเผยตัวตนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาเห็นแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมาโหวตเราแล้วเราก็จะตายเหมือน EP ที่แล้ว สีขาวถ้าเรากดค่าต้องกดยังไง Q Q คืออะไรปุ่ม Q คืออะไร เฮ้ย เราต้อง เราเป็นคนฆ่าว่ะเฮ้ย ตอนนี้ไปซ่อมเครื่องไปซ่อมเครื่องโดยด่วนเร็ว ทางไหนวะซ่อมเครื่องเอาเมื่อกี้นี่เดินผ่านมาแล้วแท้ๆนี่ปะ นี่ไหม เฮ้ยเขากำลังซ่อมเราต้องไปฝั่งนู้น เราต้องไปฝั่งนั้นใช่ เราต้องมาฝั่งนี้ เฮ้ย โอเคเรียบร้อยห้องเก็บอาวุธก็ไม่มีอะไรไม่ใช่ว่ากรามตามทันนะเราไปคนฆ่าสีขาวแล้วก็ตัวสีส้มจะมาฆ่าเรา สีขาวก็ได้กดอันนั้นอย่าบอกนะว่าเราฆ่าอำเภอที่ตามใจอ่ะ อย่าบอกนะว่าเราฆ่าคนนี้อย่าบอกนะ <laughs> ว่าเขารู้แล้วว่าน่าจะใช่แหละมั้งเขารู้แล้ว โกไปก่อนแล้วกันไงเขาก็ไม่รู้หรอกได้เวลาโหวตต้องโหวตไหม สีส้มแล้วกัน ขอโทษนะครับคุณสีส้ม ที่ผมโหวตคุณถ้าหากคุณดูคลิปนี้อยู่เดี๋ยวตัวสีขาวเราเป็นคนอ๋อแสดงว่าตัวสีขาวก็คงอาจจะมีหลายคน มันคงไม่มีแค่สีขาวตัวเดียว สีส้มตาย ไม่ใช่สีส้มถูกเตะออกไปนั่นแหละ แต่สีส้มก็ฆ่าจริงๆนะฆ่าตัวสีชมพูต่อหน้าเราห้องพยาบาล เอามีคนกดแล้วอ่ะ มาดูกันซิว่าจะเป็นใครคุณไข่ขาวเป็นคนกดนะครับทุกคนฉันอยู่ที่ทางเดี๋ยวออกห้องพยาบาลนะกดไปเถอะตายแล้วลืมปิดไมค์โหวตอำเภอเหรอไม่กล้าโหวตว่ะ โหวตใครดีทุกคนโหวตสีเขียวแล้วคุณสีขาวเขาให้โหวตอะไรโหวตสีแดงสีแดงเนี่ยเหรอก็ได้
No.
โหวตตามเขาคนโหวตสีเขียวเยอะสุด แสดงว่าสีเขียวอาจจะ ไม่มีใครถูกโหวตออก มาเล่นกันต่อเมื่อไหร่จะมีคนชนะวะเนี่ย เฮ้ยสีม่วงมาดิ เฮ้ย เราฆ่าสีม่วงไปแล้วว่ะ สีม่วงตายแล้วขอโทษนะเขาจับเราได้ชัวร์ๆดูแล้วโกหกไปก่อนแล้วกันเราพยายามหนีคนปาดเนี่ยแม้ว่าที่โกหก คนนี้ด้วยแล้วกัน เพราะว่าเขาเองก็ตามเรามาเหมือนกันอย่าบอกนะว่ามีคนโหวตเราเยอะ คนโหวตสีขาวเยอะกว่า ใครที่ถูกออก ไม่มีอีกแล้วเหรอทำไมมันยากจังเลยอ่ะทุกคนในตานี้น่าจะเล่นกันนานอยู่พอสมควรแหละเต้ยว่า เต้ยอยากจบแล้วทุกคนแต่เต้ยเองก็ไม่อยากตายทุกคนสวัสดี สาบแช่ง เขาเป็นอะไรเปล่า หวังว่าไม่นะ น่าจะไม่เฮ้ย เราฆ่าสีน้ำตาลไปเขาไม่รู้หรอกสีเขียวอยู่ตรงนี้ ไม่มีคนผ่านไปใช่ไหม รายงานศพสีน้ำตาลไป ฝีมือข้าก็คือเราเองดีนะที่ปิดไมค์อะเจอศพที่ไหนเขาก็จับได้ดิเราเดินผ่านมาแล้วก็เจอเลยไม่แน่ใจว่าใครดูจากท่าทางแล้ว FC ก็คงอาจจะเกลียดเต้ยนะครับเป็นคนที่เต้ยโกหกขนาดนี้แต่มาเป็นเกมอันนั้นนะครับทุกคนเราเองก็ต้องชนะไปก่อนโหวตสีไหนเดียสีขาวแล้วกัน มีคนโหวตเราเหมือนกันว่าอย่าบอกนะว่าจะมีคนเห็นเราอะแล้วเราก็ต้องตายสีเขียวก็ ไม่น่าใช่ มีคนโหวตสีขาวมากกว่า ทำไมเขาต้องมีเอฟเฟกต์อย่างนี้ด้วยอ๋อตื่นเต้นเหรอ ใครเป็นใครเป็นเราไม่ได้เป็นใครเป็นเราใครเป็นเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นแล้วใครเป็น FC ก็ควรจะบอกว่าพี่เต้ยเป็นอะไร สีขาวไปแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ เหลือตัวแฝงอีกหนึ่งคนก็คือเรานั่นเองแต่เราจะไม่ปรากฏการอะไรขนาดนั้น สีน้ำเงินเดี๋ยว ไม่มีใครอยู่ใช่ไหมเฮ้ยรีบฆ่าเร็วรีบฆ่าเร็ว รีบฆ่าเร็ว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  ไม่มีใครรู้หรอก เฮ้ยภารกิจสำเร็จ แล้วสีเขียวตายไหมวะ Yes ชนะ ชนะ รู้สึกเป็นการโกหกที่ค่อนข้างเนียนอยู่นะ ให้หน่อยละกันคนละอันคนละอันอะ ไหนๆก็เล่นกันเก่ง อ่ะให้ด้วย ดำเนินการต่อ ฮะ พ่ายแพ้ แสดงว่าทุกคนเมื่อกี้ชนะหรือว่าแพ้ เราเองก็ไม่ได้ทันสังเกตว่าใครแพ้ใครชนะ
ฉันทำคนเดียวไม่ได้หรอก ถ้าไม่ได้ทุกคนช่วย
เสียงโคตรน่ารัก คุณหมอนะครับทุกคนที่เป็นสีม่วง หรือชมพูก็ไม่แน่ใจ โอเค เฮ้ย เปิด เฮ้ย ทันทีรู้สึกว่าจะได้อะไร ได้อะไร ปึ๊บ คุกกี้ แล้วก็โดนัท แล้วก็ชุดฟาร์ม ชุดฟาร์มเนี่ยก็คงได้ทุกตาละมั้งเวลาเปิดอะไร เฮ้ย ชุดดับเพลิง สำหรับวันนี้ตัวเองก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เต้ยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม